ฉันหนีจากโลกใบนี้ไม่ได้ ตราบใดที่ฉันยังเป็นอยู่แบบนี้ และถ้าผู้หญิงคนนั้นยังไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ฉันก็จะหนีจากโลกใบนี้ไม่ได้ ทำไมเธอถึงจ้องถังขยะล่ะ หาอะไรอยู่งั้นเหรอ มีอะไร ซากุระ ของพวกนี้คือของเธอใช่ไหม ไม่ใช่ พวกนี้ทิ้งหมดเลยใช่ไหม ใช่ อะ มินาซุกิ วันนี้นายเป็นเวรทิ้งขยะเหรอ ให้ฉันช่วยนะ ยายขยะ ฉันเกลียดเธอ ฉันเกลียดเธอ ฉันเกลียดเธอที่สุด นี่ มินาซุกิ ทำไมนายถึงสนใจเธอจังล่ะ พูดถึงใครนะ ซึมุกิ ซากุระ ซึมุกิ ปกตินายไม่เคยเรียกชื่อพวกเราเลยนะ แต่นายเรียกชื่อเธอออกมาอย่างไม่ลังเลเลย ก็เลยมีข่าวลือว่านายชอบเธออะไรประมาณนั้น นี่ฉันพูดถูกเหรอ เดี๋ยวสิ ไม่ใช่แบบนั้น ฉันไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลย พูดงี้แล้วคงเลิกเข้าใจผิดกันใช่ไหม ซากุระคุยด้วยง่าย แล้วเธอก็เด่นเลยมองเห็นเธอในสายตาบ่อยนะ นายนี่พูดจาประหลาดนะ แต่เธอก็เด่นจริงๆนะ แถมยังมีออร่ามืดมน ที่ต่อให้อยู่ไกลๆก็สัมผัสได้ สีผมเธอก็เด่นเหมือนกัน ราวกับท้องฟ้ายามรุ่งสาง ผมสีม่วงอมน้ำเงินของเธอ นี่อยู่ไหมมานี่แป๊บหนึ่งสิ เออ ไปเถอะ ขอบคุณที่มาทิ้งขยะเป็นเพื่อนนะ งั้นไว้เจอกันนะ มินาซุกิ ปกตินายไม่เคยเรียกชื่อพวกเราเลยนะ มินาซุกิคุง ที่ไม่เรียกชื่อ ก็เพราะว่าฉันจำหน้าใครไม่ได้เลย สำหรับฉัน ทุกคนล้วนสวมหน้ากาก เธอน่าจะได้ตายไปซะ นี่ทำยังไงให้ไม่ถูกจับข้อหาฆ่าคน ฆ่าคนเหรอ น่ากลัวจัง จ้างนักฆ่าไหม ให้คนอื่นมาฆ่าแทนไรไงงี้ แล้วฉันจะไปจ้างคนแบบนั้นที่ไหนได้บ้าง ฮะ เธอจริงจังเหรอเนี่ย ฉันไม่รู้หรอก ฉันไม่เคยเจอใครแบบนี้ด้วย แล้วฉันก็จะไม่เสี่ยงเพื่อช่วยเธอหรอก งั้นฉันจะทำยังไงดี ไม่อยากถูกจับซะด้วยสิ เอางี้ ทำไมไม่ลองสลับร่างกับคนอื่นดูล่ะ จะได้ไม่โดนจับ สลับร่างเหรอ หมายถึงกลายเป็นคนอื่นไปเลยอะนะ ฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไงเล่า อย่ามาถามฉันดิ ลองไปเดินกระแทกกับคนอื่นดู สลับร่างกับคนอื่น ถ้าเกิดว่าฉันสลับร่างกับคนอื่นได้จริงๆ ฉันก็คงหนีจากโลกใบนี้ได้ นี่ยูเมะดูตรงนั้นสิ ขอโทษทีขามันไปเอง เธอแอบดูฉันอยู่บนดาดฟ้า ตอนพักกลางวันใช่ไหม เลิกทำสักทีได้ไหม มองแบบนั้นหมายความว่ายังไง มีอะไรก็พูดมาสิ อยากจะพูดอะไรก็พูดมาสิ เลิกทำตัวน่าขนลุกได้แล้ว โทษนะ ขอถังขยะอันนี้ได้ไหม ฮะ ถังขยะเหรอ มินาซุกิเจอถังขยะปะ อยู่ตรงทางเดินเองเหรอเนี่ย แย่แล้วอยู่เมะ นั่นมินาซุกิคุงไม่ใช่เหรอ เธอน่ะหายไปจากชีวิตฉันสักที ไปเถอะ ห้องศิลปะ ฉันวาดรูปห่วยอะ หน้านายวาดยากมากเลย เดี๋ยว อาจจะไม่ใช่ เพราะฉันวาดห่วย แต่เพราะนายมาเป็นโมเดลให้หรือเปล่านะ หน้านายหล่อเกินไปละ หน้านายมันหล่อเกินไป อย่าลืมวาดฉันให้ออกมาหล่อสุดๆด้วยล่ะ ฮ่าฮ่า พูดอะไรของนาย ไฝที่มุมปาก เสียงแหลมนิดๆ ผมหยักโศกสีน้ำตาล คนที่ฉันวาดอยู่ตอนนี้คงเป็นนาโรชิโนะ น่าจะใช่ ฉันว่าฉันคิดถูกแล้วล่ะ ที่เลือกศิลปะเป็นวิชาเลือก ฉันอยากเป็นเพื่อนกับนาย แล้วนายก็ดันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ความรู้สึกแย่ๆนี้เพิ่มขึ้นทุกๆวัน ฉันไม่รู้ว่าคนตรงหน้าฉันคือใคร ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เขาทำหน้าแบบไหน ฉันต้องโกหกไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ใครรู้ ไม่มีที่ให้ฉันหนีจากโลกใบนี้หรอก ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนมันก็เหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเจอใครอีกกี่คน ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน ฉันไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากใช้ชีวิตตอนนี้ให้ดีที่สุด ซากุระ เอาอีกแล้ว เธอมาพานใส่ฉันเวลาโกรธเสมอ ฉัน ฉันไม่ชอบนายเลยสักนิด เป็นนายนี่นะ จะดีนะ นายไม่ต้องทำอะไรคนอื่นก็ชอบนาย นายดูใช้ชีวิตอิสระเสมอเลย ชีวิตนายคงสนุกน่าดู ฉันอิจฉานายนะ
僕がずっと前から
ถ้าฉันเป็นนายล่ะก็ ฉันคงไม่ได้ใช้ชีวิตน่าสงสารแบบนี้
思ってることを話そうか。
ทำไมนายไม่มาสลับร่างกับฉันล่ะ
友達に戻れたら
ตราบใดที่ฉันยังเป็นอยู่แบบนี้
これ以上はもう
ฉันก็จะหนีออกจาก
さ。
โลกใบนี้ไม่ได้
君がそれでいいなら僕
โอ้ยโอ้ย
だってそれで構
โอ้ยกันไกลเหรอ
わないさ。嘘つきの僕が吐いた
ที่นี่มันที่ไหนกัน
反対言葉の愛の歌。
เอ้ยโอ้ย เดี๋ยวสิ ทำไมล่ะ ทำไมฉันถึงเห็นหน้าซากุระได้ล่ะ เจ็ดปีที่แล้ว ดื่มชาแล้วทำตัวตามสบายเลยนะ เธอชื่ออาโออิชิซุกิใช่ไหม ครับ ขอบคุณสำหรับชา ชาแก้วนี้สีฟ้าสวยเลยใช่ไหมล่ะ นี่เป็นชาสมุนไพรที่ทำมาจากดอกชบาฟ้านะ ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนสีของชาก็จะค่อยๆเปลี่ยน จากฟ้าเป็นม่วง แล้วถ้าใส่มะนาวฝาหนึ่งซีก สีชาจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู เหมือนกับเปลี่ยนเป็นชาชนิดอื่นไปเลย แต่ต่อให้สีชาเปลี่ยนไป แต่มันก็ยังเป็นชาชนิดเดิมอยู่ดี สีของทั้งสามคนที่แตกต่างกันเริ่มผสมผสานเข้าด้วยกัน ไม่มีเงาสะท้อนในดวงตาของฉันเลย ฉันไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกแม้กระทั่งความอบอุ่นจากหยาดฝนจนกระทั่งช่วงเวลานั้นมาถึง ตอนที่โลกทั้งใบของฉันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เรื่องราวอันอ่อนไหวระหว่างเด็กหนุ่มและเด็กสาว คุณเทวดาเขาตื่นแล้ว เขาตื่นแล้ว เออ ที่นี่คือสวรรค์ใช่ไหม ฮะ สวรรค์เหรอ ไม่ใช่อะ เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอ งั้นที่นี่คือนรกเหรอ ไม่น่าใช่นะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เออ เป็นอะไรไหม หัวฟาดหรือเปล่า ไม่สิ คือคนที่หัวฟาดจะเป็นฉัน แต่ก่อนหน้าเธอเหมือนสวมหน้ากากในสายตาฉัน แต่ตอนนี้ฉันเห็นหน้าเธอชัดเจน แต่ฉันก็ยังไม่เห็นหน้าของตัวเอง งั้นทำไมฉันถึงเห็นแค่หน้าซากุระอะ หน้าหน้าเขาใกล้เกินไปแล้ว หน้าตาดีชะมัด โอ้จริงสิ มีนางฟ้าอีกตนนี้นะ เดี๋ยวสิ ถ้าที่นี่ไม่ใช่สวรรค์ งั้นคนนี้ก็คงไม่ใช่นางฟ้า แล้วเด็กพวกนี้เป็นใครกันเนี่ย เดี๋ยวนะ มีอะไรแปลกๆ กระจกเหรอ เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้คือฉันเหรอ เธอดูแปลกๆนะ เออ นายบอกว่าที่นี่ไม่ใช่สวรรค์ใช่ไหม งั้นก็แสดงว่าไม่ใช่ชีวิตหลังความตายสินะ ก็ใช่ งั้นเหรอ คงเป็นความฝันสินะ แค่ตื่นก็พอสินะ ตื่นได้แล้ว เจ็บอะ แล้วทำไมฉันถึงกลายเป็นผู้หญิงล่ะ อะ เออ ฉันชื่ออาโออิชิซุกิ ฮะ จริงๆแล้วฉันเป็นผู้ชาย เมื่อกี้ฉันยังอยู่ที่ห้องอยู่เลย พอตื่นมาอีกทีก็กลายเป็นเด็กผู้หญิง สถานการณ์เป็นแบบนี้ล่ะ เออ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายเชื่อไหม เดี๋ยวสิ ฉันพูดอะไรกับเด็กผู้ชายที่ไม่รู้จักเนี่ย เขาไม่มีทางเชื่ออยู่แล้ว เอาอิ ชิซุกิ คนคนนี้ไม่ใช่ซากุระเหรอ แต่เธอก็มีท่าทางแปลกๆไปจริงๆ พอมาคิดดูแล้วสลับร่างกับฉันสิ เธอพูดแบบนั้นนี่นะ อีกอย่างอยู่ดีๆ ฉันก็เห็นหน้าซากุระได้ ปฏิเสธเรื่องแปลกๆแบบนี้ไม่ได้ด้วยสิ คุณบอกว่าชื่อเอาอิใช่ไหมครับ ผมชื่อมินาซุกิซึบารุ เรื่องที่คุณพูดมาเมื่อกี้นี้ ผมเชื่อครับ เอ๊ะ สรุปคือจริงๆแล้วคุณคือผู้ชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชื่ออาโออิ ชิซุกิ แล้วอยู่ดีๆก็มาอยู่ในร่างของซากุระ เออมันใช่แล้ว เด็กคนนี้ชื่อมินาซุกิสินะ เขาเชื่อเรื่องเพ้อเจ้อแบบนี้ได้ไงเนี่ย อันที่จริงก่อนจะเกิดเรื่องนี้ เธอซากุระพูดว่าสลับร่าง พอเจอแบบนั้นผมก็เลยเชื่อ สลับร่างเหรอ ส่วนทำไมคุณถึงมาเกี่ยวข้องด้วย ทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หมายความว่าตอนนี้ผู้หญิงคนนี้อยู่ในร่างฉันเหรอ แย่แล้ว ฮะ ถ้าเป็นงั้นจริง เด็กผู้หญิงคนนั้นอาจจะตายก็ได้ ฉัน ฉันต้องกลับบ้าน เราอยู่ที่โตเกียวเขตนาริมะหรือเปล่า เปล่าครับ เราอยู่ที่เมืองคามาคุระ จังหวัดคานากาวะ คานากาวะเหรอ เออ ทำ ทะ ทำยังไงดี ทำไมไม่ลองโทรไปที่บ้านดูล่ะครับ ซากุระอาจจะรับก็ได้นะ โทษทีที่บ้านฉัน ไม่มีโทรศัพท์ฉันใช้แต่อีเมล เอาอีซังช่วยรอตรงนี้ก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะไปเอากระเป๋ามาให้ ผมจะพาไปที่สถานีเอง โอ้ ฉันจะเห็นโต๊ะของซากุระจากที่นั่งฉันเสมอ โอ้ โอ้ มินาซุกิ มาได้เวลาพอดีเลย ไปแวะสักที่กับพวกเราไหม เดี๋ยวจะชวนคนอื่นอีกด้วย ว่าแล้วเชียวตอนนี้ฉันเห็นแค่หน้าของซากุระเท่านั้น โทษที ตอนนี้ฉันรีบนะ มีธุระสำคัญเหรอ แย่จัง ใช่แล้ว อย่างกับว่าวันนี้มินาซุกิดูมีชีวิตชีวามากกว่าปกตินะ มือคู่นี้ทั้งเล็กและขาว ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้นะ ฮะ ฮะฮะ จะไปที่ไหนต่อไหม ไม่อะ กลับหอกันเถอะ ฉันได้ยินเสียงหลายเสียง เกินไปกับเสียงของสายฝน นี่ฉันอยู่ที่โรงเรียนเหรอ
君にれだけ愛されて
ซัง เอาอิซัง เป็นอะไรไหมครับ ไม่ ไม่เป็นอะไร ขอโทษด้วยนะ ไปไหวไหมครับ ไหว นี่ฉันยังถูกกักขังอยู่ที่นี่อีกเหรอ โรงเรียนม.ปลาย โฮชิโนะซากะ สถานีคิตะคามุคุระ ที่นี่คือคามาคุระจริงๆด้วย ฉันมาไกลจากสุดขอบโลกของตัวเองเหมือนกันนะ ขอยืมนี่หน่อยนะ บัตรนักเรียน ชื่อซากุระซึมุกิ หวังว่าเธอจะไม่เป็นอะไรนะ เอาอิซัง นี่ครับผมเขียนให้แล้ว ว่าจะต้องเปลี่ยนสถานีไหนต่อ อาจจะไม่จำเป็นแต่มีเบอร์ผมอยู่ด้วย ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมาได้เลยนะครับ นายช่วยได้มากเลย ขอบคุณมากนะ ที่พาฉันมาถึงสถานีเนริมะ ห่างจากที่นี่ตั้งชั่วโมงครึ่งฉันต้องขึ้นรถไฟ รถไฟ รถไฟ ฝูงคนสายตาตั้งเจ็ดปีแล้ว เปลี่ยนสถานี ชักกังวลแล้วสิ เขาจะเป็นอะไรไหมนะ รถไฟใกล้มาแล้วสิ เออ ขอโทษที่เสียมารยาทนะครับ โล่งอกไปที่ที่เรามาทันรถไฟ ฉันอายุยี่สิบเจ็ด แต่ขึ้นรถไฟคนเดียวยังทำไม่ได้เลย ถ้ามินาสุกิคุงไม่ช่วยล่ะก็ ฉันคงมาไม่ได้ไกลขนาดนี้หรอก ขอโทษด้วยนะที่ลากนายมายุ่งด้วย พอถึงสถานีหน้านายก็กลับไปเถอะ ฉันนี่มันภาระซะจริงๆ โอเคครับ ผมจะลงที่สถานีหน้าอีกอย่างผมเต็มใจที่จะยุ่งด้วย เพราะงั้นไม่ต้องกังวลหรอกครับ เขาดูโตกว่าฉันอีก จริงสิ เอาอิซัง ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ ตอนที่บอกว่าซากุระอาจจะตาย หมายความว่ายังไงเหรอครับ คุณตกอยู่ในอันตรายอย่างนั้นเหรอ ฉันอยากตาย ฉันคิดว่านั่นเป็นทางเดียวที่จะหนีไปได้ ฉันก็เลยใช้กรรไกรแทงตัวเอง ในโลกใบนี้ ฉันมันก็แค่ขยะไร้ค่าที่ไม่มีใครต้องการ เอิมจริงสิ สุดท้าย ฉันก็หนีจากโลกใบนี้ไม่ได้ เอาอิซัง คอมเปโต ครับ ผมชอบนะ ก็เลยพกติดตัวไว้ตลอด ลองกินดูไหมครับ ขอบคุณนะ ฉันจะกิน อยู่ๆก็ให้ขนมแบบนี้คงแปลกๆสินะครับ ขอโทษนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรในสถานการณ์แบบนี้ แต่ว่าผม ผมจะบอกอะไรอย่างนะครับ บนโลกอันมืดมนที่ไม่มีทางให้เราหนี ผมเจอแสงสว่างเป็นครั้งแรก ตอนนี้การที่คุณมาอยู่ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นการช่วยชีวิตคนแล้วครับ ผมเริ่มมีความหวังอีกครั้ง คุณอาจจะยังไม่เข้าใจว่าต่อให้โลกมันมืดมนขนาดไหน มันก็ยังมีทางออก แต่คุณไม่ใช่ขยะ คุณไม่ใช่ขยะหรอกครับ อีกสักครู่จะถึงสถานี โอโฟนะสถานีต่อไป เออ คือว่านายช่วยไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม ฉันรู้ว่าฉันขอมากไป ผมดีใจที่ได้ช่วยครับ อะจริงสิ ของเปโตรีบกินดีกว่า ฮะ ครับเชิญเลย สีของคอมเปโตสีม่วง เป็นสีเดียวกับผมสีรุ้งสางของซากุระ เนริมะ เนริมะ รอตรงนี้ก่อนนะ มินาซุกิคุง เอ๊ะ